วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูนี่ อันนี้ ใครรู้บ้างเอ่ย เขาเรียกดอกอะไรเนาะไหนภาคอื่นถิ่นอื่น ใครเรียกไงเดี๋ยวบอกกันใต้คลิปด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็นานแล้วนะก็ปลูกไว้ อันนี้ว่าไอ้ต้นกระชายเนาะ คนเหนือเขาเรียกหัวละแอม หัวละแอน หัวละแอมอะไรนี่แหละ เอาอันนี้พลับพลึงสีชมพู ก็มีต้นหลายอย่าง อันนี้ต้นฝ้าย แม่เอามาปลูกไว้ต้นฝ้าย แม่ชอบปลูก แล้วก็มี อันนี้ก็พลับพลึงเหมือนกันนะ แม่ชอบปลูกอะไรก็เยอะ แล้วก็จะมี นู่น อันนั้นก็อินทผลัม ไม่รู้ว่าอินทผลัมใหญ่หรือว่าอินทผลัมป่า ส่วนอันนี้ต้น ไม่รู้ชื่อ คนไทยเรียกอะไรไม่รู้ นี่มะกอก มะกอกหวาน นี่ก็มะม่วง เยอะนะ นี่ น้อยหน่า อันนี้ก็ รอบๆบ้าน เดี๋ยวมาดูต้นนี้อีก อันนี้ ต้นสะแล คนเหนือเปิ้นเอิ้นสะแล ช่วงที่แล้วก็ออกดอกให้ได้กินเพียบเลย นี่ มะเขือพวงก็มี โอ้ตอนนี้ นะ มะละกอฮอลแลนด์ขึ้น อันนี้มะอะไรเอ่ย มะแขว้ง มะแขว้งขม หรือเขาจะเรียกบางคนจะเรียกมะแว้ง มีอยู่นะ มาดูรอบๆบ้านวันนี้ บรรยากาศกำลังดี นี่ แม่ปลูกถั่วฝักยาวไว้แล้วนะ ขึ้นคานไว้ละ นี่ ให้มันไต่ขึ้น อันนี้ก็เป็นต้นอะไร มะพร้าวเหรอ มันใช่มะพร้าวไหม ไม่น่าใช่นะ ต้นหมากหรือต้นมะพร้าว ไม่รู้ ไม่แน่ใจ นี่ ยอดฟักทอง แตกยอดแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว นี่เห็นไหมต้นบุก อันนี้ตัวนี้กินได้ทั้งต้นและหัว แต่ส่วนมาก บางคนก็ชอบกินต้น บางคนก็ชอบกินหัว เนี่ย ถ้าจะกินต้นก็ต้องกินมาตอนที่มันประมาณเนี้ย อันนี้ หญ้านั่นไงนี่อันนี้ของข้างบ้านเขานะเห็นนะหญ้าดอกขาวเต็มสมุนไพรทั้งนั้น นี่ต้นมะขามหวานอันนี้มันขึ้นเองนะไม่มีใครปลูก นี่ตรงนี้ก็มีอยู่ต้นบุก อันนี้หน้าบ้านน้องชายนะข้างบ้านน้องชาย อันนี้ต้น ดอกไม้ นี่มะม่วงนี่ก็มีโชคอนันต์หรือมะม่วงอะไรก็ไม่รู้ นี่ก็มีอยู่ นี่แหละบ้านแม่บ้านน้องบ้านเห็นไหมบ้านแถวในบ้านสาวดอยอ่ะ มันจะอยู่เดี๋ยวหลังคาแทบจะชิดกันคือเราจะอยู่แบบพี่ๆน้องๆก็จะอยู่กันแบบนี้ บรรยากาศบ้านก็จะประมาณนี้ บ้านของสาวดอยก็อยู่ในหนึ่งในกลุ่มที่เห็นนี่แหละ นี่ นวดดอกมะลิ แม่ปลูกไว้ นี่อันนี้ต้นมะระที่สาวดอยเคยเอามาปลูกนะ ต้นมะระนี่ก็แม่ก็ทำให้มันขึ้นไต่ สาวดอยชอบกินมะระชอบกินทั้งยอด แล้วก็ลูก นี่ต้นพริกก็มี นี่เห็นไหมยอดมะระไต่ขึ้นแล้วเนี่ยสาวดอยเวลากินก๋วยเตี๋ยวสาวดอยชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำยอดมะระ เด็ดเอายอดมะระนี่แหละไปเป็นกำไปให้ที่ร้านเขาทำจะไม่ค่อยเอาผักของเขาจะกินมะระแล้วก็จะหาใบตำลึง อันนี้เป็นพันธุ์พริก นี่พริกหวานไว้เดี๋ยวเขา ใครอยากได้ก็มาขอไปไปปลูก ไปแยกปลูก ไหนมาดูซิแล้วนี่มันต้นอะไรอีกอะอ๋อต้น น่าจะเป็นต้นดอกก้านหรือว่าต้นอะไรหรือเปล่าไม่รู้ พริกก็มีอันนี้ก็มีฝรั่งหนึ่งต้นไม่รู้ว่าฝรั่งใหญ่หรือฝรั่งขี้นก แก้วมังกรก็มี เนี่ยเลาะบ้านเนี้ยไม่ต้องขึ้นป่าขึ้นเขาขึ้นดอยไม่ต้องทำสวน เนี่ยเห็นไหมมีผักชีใบเลื่อยนี่มันขึ้นเองทั้งนั้นนะ เนี่ยเลี่ยราดเต็มเดียวแถวรอบบ้านสาวดอยก็มีนี่ดาวเรือง อันนี้เห็นนี่แค่นิดหน่อย <laughs> ยังมีอีกเยอะมีเยอะ นี่พริกแม่แยกปลูกมาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นต้นมะเขือพวง อันนี้มันก็เมล็ดมันคือเวลาฝนตกน้ำไหลมันก็จะไปเรื่อยไปเรื่อยนี่ ดอกมะลิของแม่ ก็มีต้นมะขามนี่เดี๋ยวต้องมาถอนทิ้งละ นะเห็นไหมมีมะกรูดหรือว่าอะไรไม่รู้มันขึ้นทั้งหมดทั้งมวลไม่มีใครปลูกนะส่วนมากมันจะไหลขึ้นเอง อันนี้บอนอันนี้กินหัว กินต้นก็ได้ แกงก็อร่อยแต่ว่าส่วนมากจะกินหัวกัน เหมือนเขาเรียกหัวเผือกนั่นแหละเผือกเล็ก กล้วย นี่ต้นกล้วยอยู่หลังบ้านแม่ก็อยู่ข้างบ้านของน้อง บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่หรอก เจ้าของเขาไปอยู่กับลูกเมียที่สิงคโปร์เนาะ เดี๋ยวสาวดอยรื้อบ้านเมื่อไหร่ก็จะมายึด นี่เห็นไหมต้นกล้วย อันนี้สาวดอยเป็นคนปลูก สาวดอยปลูกเองหมดเลย ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะขนาดนี้ นี่เอ่ย เนี่ยไม่รู้มันคือว่านอะไรนะ ไม่ได้ถามใครว่ามันคือว่านอะไร หรือมันเป็นกระชายหมดเลยหรือเปล่า สาวดอยดูไม่ค่อยออกนะ แต่ทุกรู้แต่ว่าเป็นสมุนไพร อ่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ยาวมาก เดี๋ยวอัพโหลดลงช้าอีกแล้ว นี่ เจ้า นี่มีเปมาผูก เจ้าของบ้านไม่อยู่ ใต้ถุนบ้านก็โดนยึดเป็นที่เก็บฟืน นี่ โอ้ย ดอกมะลิเต็มเลย ที่หน้าบ้านสาวดอยก็มี แต่มันเป็นมะลิที่มันเรียกมะลิลาเหรอ อันนี้เขาจะเรียกมะลิซ้อนเนาะ เพราะมันเป็นดอกใหญ่ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาชม นี่ให้ชมดอกส้มพอปิดท้าย